พี่น้องมาดูบทลงโทษในหลุมฝังศพ จะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจให้กับเราทั้งหลายในการดำรงชีวิตบนโลกนี้ อัลลอฮ์บอกว่าอันนาร์ ยุรดุอะลัยฮากุดูวะวะอาชียาวะเยามะตะกูมุสซาอะตุอัดคิลุ อาลฟิรเอานะอาชัดดัลอาซาบ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกในซูเราะห์กอฟิรบอกว่าไฟนรกนั้นจะถูกนำเสนอ ให้พวกเขาได้เห็นในยามเช้าและก็ยามเย็น และในวันกิยามะห์จะมีเสียงกล่าวขึ้นมาว่าให้บริวารของฟิรอูนั้นเข้าไปรับโทษทัน อันเจ็บปวดในไฟนรก อิหม่ามอิบนุกะซีรได้อธิบายในโองการนี้บอกว่า วิญญาณของพวกเขา คนที่ตายไปแล้วจะถูกเสนอให้เห็นจะถูกนำเสนอให้เห็นถึงโทษทัน ในหลุมฝังศพทุกเช้าและก็ทุกเย็น จนถึงวันกิยามะห์ สำหรับคนที่ปฏิเสธคนที่ไม่เชื่อ คนที่ และทิ้งคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ เขาจะมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ยากลำบาก ที่สุด เห็นแต่บทลงโทษ แต่อะไรครับพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่า เมื่อคนหนึ่งคนใดก็ตามพี่น้องครับที่เสียชีวิตลงไป ทุกชีวิตจะถูกนำเสนอให้เห็นถึงสถานที่ของเขา ทุกเช้าและก็ทุกเย็นนบีบอกว่าอินนะกานะมินอะฮลินญันนะอินกานะมินอะฮลินญันนะฟะมินอะฮลินญันนะ วะอินกานะมินอะฮลินนาร์ฟะมินอะฮลินนาร์ หากใครที่เป็นชาวสวรรค์เขาก็จะเป็นชาวสวรรค์ หากใครที่เป็นชาวนรกเขาก็จะเป็นชาวนรก ฟะยุกอลฮาซามะกอะดุกะฮัตตายะบะอะซะกัลลอฮุอิลัยฮิยอมัลกิยามะห์ คนที่เป็นชาวสวรรค์เขาก็จะได้เห็นสวรรค์ความสุขสบายความหรูหราความ ที่เราปรารถนา เราจะได้เห็นทุกเช้าและก็ทุกเย็น แต่ถ้าเราเป็นชาวนรกพี่น้องครับเราก็จะได้เห็นไฟนรกได้เห็นบทลงโทษได้เห็นการทุกข์ทรมานทุกเช้าและทุกเย็น และมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดไปจนถึงวันกิยามะห์ เวลาเราเห็นสิ่งที่มีความสุขพี่น้องครับเรามีความสุขมาก แต่อะไรก็ตามที่เราเห็นแล้วมันเป็นทุกข์พี่น้องครับ มันเครียดมันกลุ้มใจมันไม่สามารถที่จะไประบายกับใครได้ ในวันกิยามะห์ก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับในหลุมฝังศพ เราจะได้เห็นที่ของเรา บรรดาผู้ศรัทธาที่เขาเป็นชาวสวรรค์เขารีบเร่งที่จะขอดุอาต่ออัลเลาะห์ให้รีบที่จะเกิดวันกิยามะห์เร็วๆเพื่ออะไรครับเพื่อว่าตัวของเขาจะได้รับความสุขแต่คนที่เป็นคนปฏิเสธได้รับการลงโทษเนี่ยเขาประวิงเวลาอย่าได้ให้วันกิยามะห์มันเกิดขึ้นเลย เพราะไม่อยากจะรับบทลงโทษที่มันหนักหน่วงกว่านี้อีกหลายเท่าพี่น้องครับ